สมบูรณ์ยาก นี่นะคะ ทุกคนแบบว่ามาทำสวยกันวันนี้ทาสีเล็บอะไรไปคะ
นี่ค่ะ
แน่หวานไปอีกอยากดูนี่มา
สีอะไรไม่รู้ว่า
ฮะอ่านี่นะคะของคิมอ้า
นูด
โนตค่ะ ไม่มีความตื่นเต้น
ดูแบบ เชยไปเลยอ่ะ
บ้าคือเรียกว่าแบบ classy nude
ทำอะไรมากไม่ได้
ใช่ค่ะกับ
ละครย้อนยุคด้วยอะค่ะ
อ้าวคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือสีอุ้ยคุณแม่คะพังมากเลยค่ะ
ซ่อมค่ะ มาก
ดูความดื้อของคุณแม่
ไม่อะมันเจลมันสบายเนอะ
เอาไม่ทาสีเจลอะคะ
ปกติ
ไม่ทาเจลอ่ะ
มันร้อนมากมันเสียวอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันเสียวมันเวลาตะไบแล้วมันเสียว
แสดงว่าเล็บบางใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
โอ้ยทาสีเจลธรรมดาโอ้ทาสี ใจเลิก
เป็นไงล่ะ พังพินาศเลย
เออ เห็นแล้วครั้งหน้าจะจะต่อ
อุ๊ย พี่ฮันน่า
อ้าว
บอกพี่โอสภาพคือ
เออสภาพคือเย็นไงแล้วมาเปรียบเทียบอะไรกับพวกเขาล่ะเนี่ย ค่ะ
เสร็จแล้วต้องแกะต้อง
เย็นแล้วด้วยป้า
ต้องซ่อม
หนึ่งเล็บ ไม่ไม่วันนี้ไม่รับค่ะคุณย่ามาส่งที่บ้าน เพิ่งคุยกับนางอยู่เมื่อตะกี้
ก็เนี่ยเราถามสภาพคือ
สภาพ
เฮ้ยต่อให้ไม่แต่งหน้านะ
งานไปนวด
แต่ชุดแบวมาก อุ้ยมีมีความเซ็กซี่ไปอีก
ไปนวดไปนวดหน้ามา
Exhibit ป่ะ Exhibit
Exhibit ใช่ เก่าแล้ว Exhibit ค่ะ
I like to get married soon.
Getting old.
อยู่เหรอ เฮ้ยทันนะ
เกิดเป็นผู้หญิงที่มันลำบาก
ไม่แต่นี่ไงนางไปเต้นมามีความแข็งแรงกับดวง พี่ฮันน่าบอกนางมากับดวง ไม่ล้มไง
ขอด้วยใครบอกขอดูดิว่าพี่โอทั้งตัวอย่าดูได้ไหม
ไหนไหนไหน
อันน้าไปไหนแล้ว
พี่โอขอดูอีกรอบค่ะทั้งตัวค่ะ
อย่าเลย เยือน
น้องหมีอิ่มแล้วไม่งอนแล้วใช่ หมีอิ่มแล้วไม่งอนแล้วค่ะ แต่ตอนนี้หมีกำลังจะเดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินขนมกันเพราะหมียังไม่ได้กินขนม
ไม่กินทุเรียน
ไม่กินทุเรียน
ไปกินทุเรียน
ไม่เดี๋ยวนั่นเอาไอรอพาไปกินบิงซูทีเดียวไหม
ไม่ไหวอยู่
you มันดีมาก you ต้องลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตเว้ย
แล้วถ้ามันติดใจทำไง
ก็ ไม่ต้องห่วง you จะไม่ไปคนเดียวแล้ว คุณเพื่อนๆก็จะบอกว่าไม่ไปเพราะ you จะไม่มีวันไปคนเดียวเห็นไหมซีไอวางแผนให้ you ละ
รู้ได้ยังไง
Oh come on
They say you're beautiful. โอ้
หน้าสดมากค่ะพี่โออุ้ย อืม
หรือว่าทุกคนก็น่าจะเหมือน
เนี่ยสดยิ่งกว่าปลาอีกเพราะว่าเพิ่งไป
นวดหน้ามา
หน้ามา
ดูสิหน้าใสนะ
ไม่เป็นไร ดูดูคนสวยอีกสองคนปะ อย่านะ
พูดจาไม่เพราะบล็อกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ มีผู้จาไม่เพราะก็เลยบล็อก ไม่ชอบ
มันชอบมีฝรั่งเข้ามา
ใช
เออออกฝ่รั่งใช่ไหม
ฝรั่งกับ พวกพวก
นั่นแหละฝรั่ง
อ่า <laughs> เหมือนเขาฟังไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็จะแบบมา
เออแล้วจะมาดูทำไมเอ อ
F F นู่น F นี่ F นั่น อ่า
ด่ากลับเลย
ไม่ไม่ไม่
เยินแล้วอ่ะพี่
<laughs> ดูสิ พี่เขามาด้วยความเสียใจ
เสียใจมากอันเนี้ย มันตามได้นะพี่
พี่เขามาด้วยความเสียใจมากเลยหมีกลัวติดใจไม่กล้าไปกิน ต้องพาไปกินนะ you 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 โบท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 อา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 ซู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  beautiful beautiful beautiful
ค่ะ
เสื้อพี่คิมใหญ่ไปไหน มันเป็นสไตล์
Homeless style
มันไม่ขาด you จะเรียกว่า homeless style ไม่ได้
ก็เป็น hanky panky ไง Hanky panky style.
You know what it means?
Yeah, like loose.
Hanky means poo poo. Mister Hanky, you ไม่ดูไอ้นี่เหรอ
No.
South Park Mister Hanky.
It means many things.
อยากกอดพี่โบค่ะ
แล้วอยู่ทำสีเดียวกันที่ไอทำครั้งที่แล้วเลย
ครั้งที่แล้วยออกสีส้มกว่านี้
ทำนานมากแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่เอาสีส้มกว่านี้ของ you จะออกดูเป็นวินเทจมากกว่านี้นิดนึงแต่เหมือนสีเขาไม่มีแล้วอ่ะ I ชอบสีนั้นมากเลยอ่ะ อันนั้นคือสีทาเล็บหรือสีเจล
สีเจล
อืมไม่มีละ เดี๋ยวไปกินบิงซูกันเนาะ
หา
เดี๋ยวชวนเพื่อนๆตอนเย็นไป ไม่จะไปกันหลายคนเราจะได้กันแค่คนละคำ
พี่คิดว่ามันจะแค่คำเดียว
เนี่ย
ไอ้ไม่มีทางทำได้แน่นอน
รู้เลย พี่ครีมงานพรุ่งนี้ ที่
เลย เลยไปเลย
น้ำท่วมเหรอ
ที่เลยน้ำท่วมเหรอ
อ๋อ they said pink girl dress say hi please you so cute <laughs>
อ้าวแล้วงาน cancel ปะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บอกเลยน้ำท่วม
แต้มๆได้ป่ะคะ
น้ำท่วมแต่อยู่ไม่ต้องลุยน้ำไงมีรถ
จิ้มจุ่ม
อ่านนี่ไงคะอ่านแล้วอ๋อโอเค If you're not talking nice นะ I block you นะพูดเลย อย่างเช่น you เนี่ย
ทำไมมีแต่คนแบบอย่างเงี้ย
โอ้เหมือน I มี follower ฝรั่งเยอะมากอะ แล้วคือแบบ ก็ไม่เข้าใจนะ ไม่ชอบแล้วมันจะดูทำไมคะ
น้ำท่วมค่ะแต่งานไม่ cancel เช็คแล้วเดินทางได้
ถึงแล้วเดินทางได้
โอ้
<laughs> มีความขี้เกียจ
ด้วยความที่หยุดหยุดมานานหยุดหลายวันแล้วขี้เกียจทำงานแล้ว
พาพี่คิมไปกินบิงซูใช่นี่ไงจะพาไปอยู่เนี่ยพยายามกล่อมอยู่นางไม่ยอมไป
มันไกลอ่ะ
ไกลอะไร
พี่รอยทำสีผมปะล่ะ
อ่ะรอดิ
จริงเหรอ
ก็ไอ้วันนี้ไอยกให้อยู่เลยไงบอกแล้ว <laughs> ยูควรจะโทรหาเพื่อนๆนะสองคนเอว่าไม่ไม่น่ารอดอ่ะ
ให้เขาทำไซส์ S ได้ไหมอ่ะ
No they have one size ไม่เป็นไรก็ไปกินเถอะไอ้ว่าหมดมันอย่างน้อยเราก็กินทุเรียนหมดไอติมก็ไม่ต้องกินหมด
ไอ้เพิ่งกินทุเรียนไปสองวันที่แล้วยังไม่ burn ออกเลย
สองวันแล้ว it's okay วันนี้ยังไม่ได้กิน
โยคะก็คง burn ไม่ออกไม่หมดหรอก
อ่ะเดี๋ยวเรากินบิงซูเสร็จใช่ปะแล้วก็ไปที่บ้าน you ต่อแล้วเราไป sit up กัน
แค่ sit up หรอ
you ไปปั่นจักรยานก็ได้อ่ะ
ไอ้แค่จะทำไม
อืม ไปยืนแกว่งแขน
เหมือนคนแก่เหรอ
อ่าอ่าให้ให้ให้เป่าแฉะเล่นๆอะไรเงี้ยเออ ลำลำไอเนี้ยลำอะไรนะลำไข่เก๊ก แล้วเหงื่อออกนะ
จริงเหรอ
Yeah I tried that once คิดว่าแบบเบามากอ่ะ ไม่อ้วนหรอกพี่ครีมเห็นป้าไม่อ้วนใช่คือเขาบอกว่าถ้ากินวันละแบบพลูอ่ะหรือสองพลูโอเค เพราะว่ามันเป็นอาหารเดี๋ยวไอเปิดให้ you อ่านเลย you จะได้มั่นใจว่ามันโอเค
เขาบอกให้กินแทนข้าว
ก็ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวไง
แทน แทนข้าวได้
ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าว
ไปกินตอนเย็นนี่ดิ
It's okay เราไม่ได้กินดึกมากนี่กี่โมงเองสามโมงเอง you ทำธุระเสร็จแล้วก็ไปเลย Trust me, you're gonna love it. โอเค
ให้น้ำหนักขึ้นด้วย
ไม่อ้วน ก็เดี๋ยว กลับมา train ให้เดี๋ยวกลับมาจากพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมา train ให้จริงจังเลย ตามนั้น พี่คิมต้องใจอ่อนแน่ๆ หนูกินวันละลูก ตัวจะแตกแล้ว ไม่เอาสิคะไม่พูดอย่างนี้ อ่า โก bye bye นั่นไงดูดิ ไอไอบล็อกไปแล้ว อย่างที่บอกก็ก็ ก็ไม่ต้องกินไอบิงซูหมดก็ได้ไง นานๆทีไม่เป็นไรหรอกอุ้ยดูดิมีคนทิ้งเบอร์ไว้ด้วยโทรไปสิ
ให้โทรไปด่า
เนี่ย ไปกินเถอะค่ะคิมมี่บิงซูทุเรียนมีปีละครั้ง There you go see
ปีละครั้งเหรอ
ก็น่าทุเรียนอย่างเดียวไหม อ้วนขึ้นก็รักเหมือนเดิมนะคะ มีแต่คนบอกเห็นปะ
เอ๊ะทุกคนรักไอ้เนาะ
ดูเหมือนทุกคนแบบเชียร์ให้ริวไปกิน
เออ
ชวนย่ากับพี่กี้ไปด้วยสิคะ พวกเขากินทุเรียนกันเหรอ
โอ้ว่ะกินมั้ง พี่ไม่น่ากินอ่ะ
จริงเหรอกี้ดูเป็นคนจริงเหรอ
อืมกินยาก กินยากมากพี่อะเรื่องมาก
อ่า รับรู้นะคะ มาที่คิมบอกว่าคุณเรื่องมากมาก
ไปกินอาหารญี่ปุ่นกับมันมันกินได้แต่อีพวกแบบ
เดี๋ยวบอกนะไม่กินปลาดิบ
ไม่กิน
บ้า
อืม
ไปทำกินไปกินทำไม ไปกินแป้งอย่างเงี้ยเหรอ
กินได้แต่โรอ่ะ
อ๋อ คุณโอปาลิสอยู่อังกฤษค่ะ
นี่เราถามถึงนางด้วยเหรอ
ใช่นะชวนคุณโอปาลิสไปด้วยสิ คุณโอปาลิสอยู่อังกฤษลอนดอน พี่โออยู่นี่ค่ะ <laughs> มีคนถามพี่โอไปไหนแล้วคะ
ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ เล็บยังพังอยู่ค่ะ กำลังอยู่ในขบวนการ
ปรับสภาพเล็บอยู่ค่ะ
ซ่อมนะคะ <laughs> โอ้ยมีคนถามอยู่ว่าพี่โอเงียบๆไปหายไปไหน ยังอยู่ อ่าเดี๋ยวพอถึงร้านบิงซูโบจะพยายามทำภารกิจให้สำเร็จ ไม่แต่อยู่ต้องไปเลยจริงๆ <laughs> Alright นะพวก you see you bye bye ไปละ เดี๋ยววันนี้อีกยาวไกล พาหมีน้อยทำสวยทั้งวันก่อน แล้วก็ค่อย แล้วค่อยพาไปทำลายตอนเย็น โอเค Bye guys see you Bye. Bye Bye. ปิด ปิด ปิด
ครับผม